วัด
นี่ก็เป็นเส้นทางมาเส้นทาง
พระธาตุดอยเล็งเมื่อ
มาจากข้างนอกเนาะหรือว่ามาจาก
สองสามปีที่ผ่านมา ก็เลยนำ
ตำบลอำเภอจังหวัดของญาติโยมหรือว่า
คลิปเก่ามาเปิดให้ญาติโยมได้ชมกัน
จังหวัดแพร่นี่แหละมาเดินทางมาทางนี้เนาะ เสร็จแล้วถ้าจะขึ้นวัดดอยเล็งเนี่ย ก็คงจะต้อง มากลับรถที่นี่นะ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ก็โอเคอยู่ก็พอขับรถมาได้ แต่ถนนที่จะขึ้นไปบนดอยเล็งเนี่ยหรือว่าไปที่วัดเนี่ยก็จะใช้ความสามารถนิดนึง ต้องใช้นะหรือว่าต้องเปลี่ยนโชเฟอร์ที่เก่งๆนะในการขับขึ้นไปเพราะว่าสูงชันมาก นะ ก็จะต้องใช้ความสามารถพิเศษ และก็ต้องใช้รถที่มี คุณภาพพอสมควรใช้ล้อที่มีคุณภาพพอสมควรในการที่จะ ขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเป็นคนเดินขึ้นไปธรรมดานี่ก็ เป็นทางที่บริหารปอดบริหารหัวใจเป็นอย่างดี ญาติโยมลองมาเดินดูนะอาตมาเดินหลายรอบแล้ว สรุปว่าสังขารยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวอาตมาภาพจะพาญาติโยมขึ้นไป ด้วยฝีเท้าอันสดๆนี่แหละนะญาติโยมนะ เพราะว่าวันนี้จะเดินทางกลับ กรุงเทพแล้วหลังจากที่ได้มาช่วยงาน นะวัดพระธาตุดอยเล็งโดยการนิมนต์ของ อาจารย์ดรมหาบุญชิต อติธรรมโมเจ้าอาวาสและก็รองเจ้าคณะอำเภอ เมืองแพร่นะ มา ถึงจะเดินบ่อยแล้วแต่ก็เหนื่อยเหมือนเดิมญาติโยมนะ ก็สูงชันพอสมควร อือฮึ ญาติโยมที่อยู่ดอยเล็งก็แสดงว่า เป็นญาติโยมที่ขับรถเก่งนะ เพราะเห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวัน นะทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถยนต์นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่อยู่บน ยอดภูเขา แต่ก็ยังมีญาติโยมชาวพุทธเราเนี่ย มาแวะวนอยู่เป็นประจำ พระอาจารย์บุญชิต แต่ละวันท่านก็เลย วุ่นอยู่กับการต้อนรับ ญาติโยมนะ สังขารเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยญาติโยมนะ บางทีเรา อาจจะมีความรู้สึกใจแข็ง สู้ได้แต่สังขารมัน มันมัน มันมันยอมอ่ะ สังขารก็เป็น ไปตามเหตุปัจจัยญาติโยม เนี่ยญาติโยม เดินขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก็จะเห็นโบสถ์ทางด้านนี้นะ สวยงามโดดเด่น ส่วนทางด้านขวามือตรงนั้น ก็เป็นจุดถ่ายรูปเป็น ภาพรวมของวัด ส่วนเดินทางมาทางนี้ นะทางซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาพร พรหมานุภาพนะ เป็นศาลาที่ประดิษฐาน พุทธรูปแล้วก็พระเกจิ ต่างๆพร้อมด้วยให้ญาติโยมทำบุญเนาะ ถ้าเดินตรงไป ก็จะเป็นจุดจุดชมวิวนะ ทางด้านนี้กว้างขวางอย่างที่อาตมาภาพ ได้แต่งกลอนไปแล้ว ทางด้านนี้ก็เป็น สถานที่เพิ่มบุญเพิ่มกุศล ต่อยอดบุญยอดกุศลให้ญาติโยมได้ จับใจใช้สอยบุญ เลือกทำบุญ ญาติโยม ส่วนทางด้านนี้ ก็เป็นตึกสงฆ์หรือว่าเขต สังฆาวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้ทำการ ถวายการต้อนรับหลวงพ่อสมเด็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ละวันพระอาจารย์มหาบุญชิตท่านก็จะเปิด เพลงคลอบรรยากาศ แบบเหนือๆให้ญาติโยมได้มาซึมซับ ไปด้วยกัน นี่คือสถานที่ต้อนรับ ถวายการต้อนรับสมเด็จพระมหาธีราจารย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา งานก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย